สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โสดแล้วจีบได้ นิวนิวเอวเด้ง เผยสถานะเติ้ลธนพล เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ งงไม่น้อยสำหรับนิวนิวเอวเด้งหรือชมัยภรบุญใส ที่ได้ไปร่วมงานดาราเดลี่แบรนด์เนมมือสองช็อปของดารา ณศูนย์การค้า MBK Center ชั้นหนึ่งและได้ให้สัมภาษณ์สถานะตอนนี้โสดจีบได้ ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตพระเอกดังอย่างเติ้ลธนพล นิ่มไทยสุขนั้น เป็นคนที่ห่วงใยกันแบบพี่น้อง และยังไม่ได้มีการคืนดีกัน หลังจากที่ผ่านเรื่องราวดราม่าถูกฝ่ายชายกระทำพร้อมกับเปิดโอกาสให้กับตนและอีกฝ่ายได้มีคนใหม่ จะมีโอกาสกลับมาคบกันอีกไหม รอให้หนุ่มเติ้ลไปบวชและรักษาอาการที่ไม่สบายก่อน เชื่ออดีตคนรักไม่หวงปล่อยวางได้ หลังจากที่ได้ธรรมะบำบัดจิตใจแล้ว เรียกได้ว่าก็ดูแลกันเหมือนกับพี่น้อง เริ่มต้นจากการดูแล take care กัน ย้อนกลับไปในวันที่เราไปออกรายการโหนกระแส และก็มีช็อตที่เขาลุกขึ้นมา ก็ทำเอาตกใจกันทั้งสตู ซึ่งตอนนั้นหนูก็ตกใจ หนูก็กลัวเขาหลุด ถ้าเขาหลุดก็คือแย่แน่ ช็อตนั้นแบบตกใจมาก หนูก็ลุกแล้ว ทั้งสตูคือเตรียมชาร์จแล้ว คือตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันจริงๆ อาการเขาดีขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเข้าเรือนจำไป พอออกจากเรือนจำก็เหมือนไม่ได้ทานยาเลย และก็แย่ลง หนูก็เป็นห่วงเขาตลอดนะ และเหมือนไม่ได้เป็นการปิดกั้นตัวเองใช่ไหม ถ้าเรายังรอเติ้ล หนูบอกไปแล้ว หนูไม่ได้ปิดกั้นเขา และเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นคนอื่น คือหนูสามารถคุยกับคนอื่นได้ และก็คุยกับเขาได้ คือเราคุยกันแล้วว่าเราจะเป็นพี่น้องกันนะ แต่ถ้าเกิดพี่บวชพี่รักษาตัวเสร็จ ไม่ว่ายังไง เราจะกลับมาคุยกันอีกที ว่าเราจะเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม หลายคนก็สงสัยว่าทำไมยังรักและหวังดีกับพี่เขาอยู่ ทั้งๆที่ผ่านมานั้นก็ค่อนข้างจะเจ็บปวด ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ